สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิติกรหลังไมค์นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงว่า ตายแล้วมรดกตกทอดไปที่ไหน อ่า คล้ายๆกันไหมครับกับตายแล้วไปไหนอ่ะเราเอาถ้อยคำเข้ามาแทรกนิดนึงเนาะขอยืมถ้อยคำเข้ามาหน่อยครับ ความตายของมนุษย์นี่เกิดได้ตลอดเวลาครับแต่ทีเนี้ยปัญหามีอยู่ว่า ทรัพย์สินสิ่งของของเราที่เราทำมาหามาได้ตลอดชีวิตของเราเนี่ยครับ ถ้าเราตายแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ไหนแล้วใครจะเป็นคนได้ใช้ทรัพย์สินนั้น สำหรับวันนี้จะขอตัดถึงเรื่อง อ่าหน้าที่และความรับผิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอพูดเฉพาะ ทรัพย์มรดกก่อนเนาะเรื่องอื่นขอเก็บไว้ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทรัพย์มรดกที่จะตกทอดแก่ทายาทเนี่ยนะครับ มีทั้งสิทธิและหน้าที่ นะครับ คำว่าสิทธิคืออะไรสิทธิคือสิ่งที่ควรจะได้ส่วนหน้าที่คือสิ่งที่จะต้องทำ นะครับใช้คำว่าจะต้องทำแต่วันนี้ ขออนุญาตพูดเฉพาะ ทรัพย์สินนะครับไม่ได้พูดถึงสิทธิและหน้าที่เนาะ กฎหมายเนี่ยบอกว่า เมื่อบุคคลถึงแก่ความตาย ทรัพย์สินของบุคคลนั้นเนี่ย จะตกเป็นกองมรดก ทำไมถึงเรียกว่ากองมรดกครับก็คือทรัพย์สินมันมีเยอะๆเนาะเอามากองกองอ่าจินตนาการแบบนั้นคือเอาทรัพย์สินของเราเนี่ยครับมากองรวมกัน แล้วกองมรดกนั้นจะตกทอดแก่ทายาททันที ตกทอดทันทีโดยอัตโนมัติเลยครับไม่จำเป็นต้องไปร้องขอต่อศาลเพื่อจัดตั้งผู้จัดการมรดกก่อนนะครับกฎหมายเนี่ยกำหนดว่าตกทอดทันทีที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายพอตายปุ๊บตกปั๊บ นะครับส่วนการที่จะขอตั้งผู้จัดการมรดกในการดำเนินการต่างๆนานาอันนั้นเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับที่จะต้องเอาผู้จัดการมรดกเข้ามา ดำเนินการในการแบ่งทรัพย์มรดก แล้วทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกมีใครบ้าง ทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์มรดกเนี่ยมีอยู่สองกลุ่มครับ เรียกว่าทายาทโดยธรรมกับ ผู้รับพินัยกรรม ทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับตามกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าทายาทโดยธรรมมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้สืบสันดาน สอง บิดามารดา สาม พี่น้องร่วมบิดาและมารดาเดียวกัน สี่ พี่น้องร่วมแต่บิดาหรือมารดาเดียวกัน ห้า ปู่ย่าตายายและหก ลุงป้าน้าอามีแค่หกลำดับนะครับแล้วทายาทอีกประเภทหนึ่งก็คือผู้รับพินัยกรรม คือทุกคนก็น่าจะรู้กันมาอยู่แล้วครับว่าผู้รับพินัยกรรมเนี่ย จะต้องมีการเขียนพินัยกรรมของเจ้ามรดกระบุไว้ว่าจะให้ใคร ให้ทรัพย์สินอะไรนะครับ ให้ทั้งหมดเลยก็ได้ครับจำหน่ายโดยพินัยกรรมไปเลยก็ได้แต่ถ้าเจ้ามรดกถึงแก่ความตายแล้วโดยการจำหน่ายทรัพย์มรดกทั้งหมดโดยพินัยกรรมเนี่ย ทายาทโดยธรรมทุกคนที่ไม่ได้เป็นผู้มีชื่อในพินัยกรรม ก็จะถือว่าถูกตัดมิให้รับมรดกไปโดยปริยายก็คือไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกใดๆเลยไปโดยปริยาย ฉะนั้นกฎหมายถึงให้โอกาสในการทำพินัยกรรมให้กับเจ้ามรดก เพราะว่า เจ้ามรดกเนี่ยคือคนที่หาทรัพย์สินสิ่งของมา เกิดสมบัติมาเกิดทรัพย์มรดกมา ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเขาควรจะมีโอกาสได้ตัดสินใจว่าทรัพย์สินที่เขาทำมาหาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากของเขาควรจะตกเป็นของคนไหน แล้ว ทรัพย์มรดกเนี่ย ถ้าหากไม่มีคนรับทรัพย์มรดกคือไม่มีทายาทโดยธรรม และไม่มีทายาทผู้รับพินัยกรรม ทรัพย์มรดกจะตกอยู่ที่ใครนะครับ กฎหมายก็ได้บอกว่า ถ้าหากเจ้ามรดกเนี่ยนะครับไม่มีเจ้าหนี้อ่ะเจ้าหนี้ก็ไม่มี พินัยกรรมก็ไม่ได้ทำไว้ทายาทโดยธรรมก็ไม่มี พินัยกรรมไม่ได้ทำยกทรัพย์มรดกนั้นให้มูลนิธิใด กฎหมายก็บอกว่าทรัพย์มรดกนั้นก็จะตกแก่แผ่นดินทันทีครับ สำหรับวันนี้ก็นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก คุณผู้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ